สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ วันจันทร์มีลาวพัฒนานะครับ แต่ว่าเด่นนี้ก็เราร่วมนะครับตำได้ทุกราวนะครับ วันนี้วันจันทร์เน้นไปที่ลาวพัฒนานะครับผมเด่น ศูนย์หนึ่ง ครับมากับ เจ็ดสองห้าหก ครับ ศูนย์มา ศูนย์หนึ่ง ครับ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์หก หนึ่งมา หนึ่งเจ็ด ครับ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก นะครับ หลักร้อยวันนี้ สี่ ครับ สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์หก นะครับผม สี่หนึ่งเจ็ด ครับ สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งห้า นะครับ สี่หนึ่งหก ชุดเน้น สาม ชุดนะครับ เน้นไปที่ ศูนย์หนึ่ง ครับ ศูนย์เจ็ด แล้วก็ หนึ่งเจ็ด นะครับ สามตัวชุดเน้นนะครับ ส่งไปต่ำนะ สี่ศูนย์หนึ่ง ครับ สี่ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม ขอให้โชคดีครับ